ยางมัดผมก็เล่นเปลือง เสื้อเปียกอุ้ยน้ำก็อาบเลย
อากาศมันร้อนเนาะ ก็เล่นน้ำหั้นแหล้วบัดนี้
มันไปหมอบอยู่ไสเห็นอยู่บ่ตัวดำน่ะ
โอ้ย เปียกหยังหลายปานนั้น อุ๊ย อุ๊ย จ๊ะเอ๋ เอ้า หอมไปเก็บไข่มาเหรอ
ขนมเปรี้ยวอย่าให้มันจับมันแตก
จ้าเอาว่าซั้น
ใช่นะ
ยายสิแตก
แตกแตกแตกลูก
อย่าบีบเด้อลูกอย่าบีบ
นี่นี่ นี่มันเปรี้ยว
โอ้ หอมไปเก็บ
จ้ายังขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยัง จ้าสวยๆขอบคุณค่ะก่อน
จ้ะ
ยิ้มหวานด้วย
ขอบคุณค่ะ อุ๊ย ยิ้มหวาน
ขอบคุณค่าก่อน
หอมไป
กราบด้วยกราบ
เอาหยัง เอานมบ่ เอานมบ่ จ๋าเอานมบ่
อืมใครใครมานี่
จ๋าเอานม เอาให้แม่จ๋ากินด้วย
เอ้า เป็นปักพอดีบ่
ให้ ให้แม่จ๋ากินด้วยสิ
มันบ่พอมันนั่งตึงอยู่มันเป็นโตได้นี่
ลูกฝากดอกสามหน่วยเลย
เอาให้แม่จ๋ากินด้วย
โอ้ย เอาไปยัดให้ตัวมันฟักน่ะ มันคลืนคลืนอยู่มันบ่ค้อน นั่น
ต้มลูก
ต้มแล้วมันสิกินได้บ่
มันจับแล้วมือมันจับคนจับแล้วมันบ่ฟัก
มันบ่เกี่ยวเลย เอาไปยุบไว้แน่นหันโอ้ยแต่มันเถียงกูเด้มันบ่เคย
เกี่ยวเกี่ยว
<chuckles>
เนาะพ่อแม่บ่เคยพาอยากมั่งไก่แต่กี้เนาะ
แม่จ๋ากินด้วย
บ่
เอาเลย
ให้แม่จ๋ากินด้วย
เนี่ย
ให้ตากินด้วย ป้อนตา
มันเป็นโตเลยนี่
อา
คลืนคลืนมันบ่มันบ่จ๋องๆแหม
สับ
ให้ยาย ให้ยายกินด้วย
อืม
สับ
ให้ยายกินด้วย
อ่าไปต้มมันก็เป็นโตเจ้าก็บ่กินคือเก่าน่ะ มันบ่จ๋องๆมันเป็นโตล่ะ อันนี้คลืนคลืน
ไปสั่นไปเขย่ามันมันสิไปเอ็นให้
มันสิเป็นหยังเราเขย่าเราไปยัดเข้านำให้มันฟักน่ะ
มา
มันสิตุ้มได้บ่
บ่ย้าน
สั่นเบิ่งให้เป็นหยังเออ
สิบ่
ก็เอาเฟียงล่ะ
นี่ก็จะเป็นไข่อันนั้นเขาจะมาต้ม
ก็เอาเฟียงปกไว้นำ
เจาะดีๆเบิ่งยาใส่ให้
โอ้ หอมกินอะไรอะ หอมกินเปรี้ยวเหรอ
เอา อานี่เอาอันนี้อันนี้อันนี้นี่
โอ้
ก็ต้มมัดก็ซื้อมามื้อเช้าสองอันกูนึกว่ามันอันนั้นก็บ่กินให้มันใส่ถั่วในถั่วดำ
มันบ่มัก บ่มัก
มันใส่ในถั่วดำ
บ่ บ่มักกินถั่วดำ
เออ
มันบ่แซ่บเนาะ
มักกินกะต้มร้อนๆนี่อันนี้อ่ะสตรอเบอรี่นี่อันนี้นี่
กิน กินแต่ข้าวต้มซื่อซื่อ
หอม
กินแต่ อั่น
หอมนี่อันนี้หอมสตรอเบอรี่ เนี่ย
อู้
อืมขอบคุณค่ายัง
เฮ้ย เฮ้ย ค่ะ ว่าซั้น หือ
อร่อยไหมยิ้มหวานด้วยร้องไห้ด้วยอืม
กินเป็นน่ะ <chuckles>
อร่อยไหมโอเคไหม
ว่า ว่าสิได้ไปฉีดยาล่ะหมาน้อยนี่ ไปเคลือบแข้ว เคลือบฟลูออไรด์ เคลือบฟลูออไรด์ด้วย วันที่แปด หอม เบิ่งพ่อใหญ่ ให้ยายกินด้วยสิ เอาให้ยายกินด้วย ให้ยายกินด้วย ยายกินไหม ยายกินหนมกับหอมไหม ให้มันกินเป็นตัวน้อยน้อยนี่ กินเป็น
ลูกมึงว่าลูกมึงกินบ่เป็นบ่ มึงว่าลูกมึงกินบ่เป็นติ
<laughs>
การใส่เงินบ่เป็นบ่
กินซุอย่าง หาเงินไสน้อมาทันนี่ฮะ หา หาเงินไสมาทันนี่ โอ๊ยแล้วมันกินเก่ง
บ่ได้ว่าดอก
หอมหน่อย เข้าไปไปไหน ไปกับ ถึงบ้านหรือยัง เข้าไปไปไหน ไปไปเที่ยวเหรอ เขาไปถึงบ้านหรือยัง หือ ถ้ายังไม่ถึงบ้านอีกเหรอ ไปถึงบ้านหรือยัง มันทันละฮอดบ้านบ่ข้าวปายน่ะ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อย อร่อยไหมคะ อ้าว
กล้วยบ่ไปให้งัว
อร่อยไหมคะ กินกับอะไร นมเปรี้ยว ไหนหลอดไปไหนละหลอดมันน่ะ
วัดละว่าวัดละว่า ฮะ กินวัดละว่าแท่งๆน่ะ
ทันละเบิด แท่งเบิดล่ะ ไว้มันคายออก
เบิดงาน
แล้วมันคายออก
มันบ่คายเลยเกลี้ยงตับ อร่อยไหม อร่อย
อืม
นี่อันนี้ก็จะหมดแล้วนี่นิดเดียว
เหล่อยู่ปากมัน
กินสตรอเบอรี่ที่มันแซ่บมันหอมเดี๋ยวเอาอีกไหมยายเอาให้อีกเอาไหม โอเคไหม ฮะ เอาอีกไหม เฮ้อเฮ้อแล้วตัว
<laughs> เฮ้อว่า
เฮ้อก็ว่าต้องกิน
เข้าไปถึงบ้านยัง
ถามให้อีกนั่นเฮ้อเอาสิ
หอม หอม ไปถึงบ้านยัง
ไหม
เข้าไปถึงบ้านยังลูก ยังไม่ถึงเหรอ
อยู่ไหนบอกดิ
กินอิหยังซั้น
เอาเดี๋ยวยายเอาให้ไปรอตรงนู้นเลยเดี๋ยวยายไปให้ เอาไปเนี่ยเอานี่ เอาไป ไปไปดูที่โทรศัพท์นู่นไปดูแม่จ๋านู่น
ไสน้อ คนน้อยน้อยนี่ คนน้อยน้อยไปไสน้อ คนน้อยน้อยไปไสน้อ
ไปคุยเลยนู่น ไปยืนตรงที่นมนู่น เดี๋ยวมดจะขึ้นที่นอนไปยืนนมเปรี้ยวอยู่ไหน ไหนนมเปรี้ยวอยู่ตรงไหน เอออยู่ตรงไหนหลอดแล้วทิ้งทำไม อืม มันอร่อย
อร่อย
อืม
แซ่บ
อืมเออมันอร่อยช็อกโกแลตอันช็อกโกแลตแน่อันนี้แน่เสร็จแล้วสื่อผสมกัน อันละสิบบาท
โอ้ อร่อย แซ่บบ่
กล่องละสิบบาท
แซ่บ
อร่อยค่ะ โอเคไหมอ่าจ้าตัวขอบคุณค่ะจ้ะอืม อืม อืมแต่ว่าเสียบกินมาเช็ดมือนู่นผ้านี่ นี่นี่ผ้านู่นไปเช็ดมือน่ะ
ร้อนเนาะ
ไปเช็ดมือออก เช็ด
โอ้
โอเค โอ้ข้าน่ะเมิด
เออคือรู้เรื่องแท้หวา รู้เรื่องแท้ คือหมาน้อย
มาเช็ดมือด้วย เช็ด เช็ดมือ มือเลอะอ่ะ เช็ดมือก่อน เช็ดยัง โอเค เราผ้าไว้ที่เดิม วางไว้ โอเค อ่า แล้วไปไหนอ่ะ อ่ะเต้นหน่อยสิ ช้างลำยังไงนะ
ไปเล่นหิน บ
ช้างมัน่ลำยังไง
ร้อน หินโดนแดดแฮ่งร้อนเดะ
อ่อนโผดผลมันกับตากูมันก็มาเล่น
<chuckles>
มันพ้องเล่นแมนหมด
ของเล่น ห่วงเล่น
โอ้ยต้นบักพริกคือตายแนวนั้นเนาะบาด
มันร้อนเดะอากาศ